ทีมงานละครแค้นของคุณแอน ทองประสมเนี่ยเขามาเยี่ยมเยียนเรานะครับวันนี้นะครับก็มีน้องนายณภัทรนะแล้วก็น้องแต้วนะครับสวัสดีสองท่านนะครับพี่หนุ่มสวัสดี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โ
ค่
ครับ
ห
โอ้โหไหว้เป็นนางงามเลย
ะ วายย่อค่ะ
ค่ะ
ไหว้ย่อเป็นนางงามเลยนะ
ฝากแคนด้วยค่ะ
วันนี้มาในนามของละครแค้น
ใช่
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อแค้นมันอะไรนักหนามันแค้นอะไรนักหนา ถามแต้วก่อนอ่ะ
อ่ะพี่แต้ว
คือแต่ว่าทุกคนก็มีความแค้นแหละ มันอยู่ที่ว่าแค้นมากแค้นน้อยแต่ว่าด้วยตัวละครเหมือนแพรอะเขาถูกแบบ
อืม
กระทำมาเยอะจริงๆจนความแค้นมันฝังเข้าไปใน DNA เขาอะค่ะ ใช่ก็เลยเป็นเรื่องแค้นเนี่ยแหละ
แล้วถ้าเกิดไม่เอาในละคร
อ่า
เคยแค้นใครบ้างไหม
คงคล้ายๆ คือไม่ได้แค้นแบบว่าจะเอาเป็นเอาตาย แต่ว่ามันก็อาจจะมีแอบเคือง
อ่า
เอาเป็นเคืองละกัน
เคือง
ดูน่ารักกว่า
อืม
อย่างเช่นเรื่องอะไรที่เราไปเคืองเขา
ก็เคืองทุกวันนะคะอย่างแบบว่าเล็กๆน้อยๆอย่างแบบว่าสมมติอะแบบสั่ง
เออ
food delivery อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบไม่มาตรงตามหมุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคืองอะ
อันนี้เคืองแต่ไม่ได้แค้น
ไม่
อืม
ค่ะ
แค้น
แค่เคืองเอ๊ะทำไมอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้น
ใช่จริงๆมันใกล้ๆกันแต่ว่าเคืองมันหายเร็วอะแค้นมันนานไงอ่าใช่
ใช่ อืม
พี่นายล่ะครับ
ผมเหรอผมไม่ค่อยแค้นใครเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็เริ่มแค้นแล้ว
เริ่มแค้นแล้วใช่ไหมในเรื่อง
ใช่
แค้นใครคะ
นี้พี่นายเล่น
เล่นเป็นพิธานครับเล่นเป็นพิธาน
เป็นพิธาน
พิธานใช่พิธานใช่ในเรื่องแล้วก็นี่ก็เหมือนแพรแต่เอาจริงทั้งพี่แอฟทั้งพี่แต้วเนี่ยทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวของพิธานหมดเลยอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็มีการโดนหักหลังมีโดนการหลอกอะไรมันก็เลยแบบเกิดความที่แบบเฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พิธานจะเป็นคนพยุงทุกคนนะให้แบบเฮ้ยอย่าทำเลยใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงนายเนี่ย ละครส่วนใหญ่ที่นายเล่นเนี่ยจะเป็นละครแบบใกล้ตัวเสมอ
ใช่
ถูกไหมฮะจะเล่นเป็นแบบ
ใช่
วัยรุ่น
ใช่พี่หนุ่ม
เล่นเป็นที่มันใกล้ตัวแต่เรื่องนี้ ดูทรงแล้วมันไกลตัวเรามากเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ผม
เขาต้องโตกว่าแต้วด้วยนะในเรื่องอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่
คือจะเรียกว่าไงดีเป็นละครแนวรสชาติขมๆเรื่องแรกของผมเนี่ยแหละเพราะที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบ rom-com romantic comedy comedy เลยบ้างแล้วก็เป็นแบบโรแมนติกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นแบบมีรสชาติของขมๆของตัวละคร
ถูกตัว
ทุกคนเลยอะเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอนเล่นไปถ่ายไปรู้สึกว่าเจ๋งมากเพราะวิธีการเล่าแล้วก็การตัดต่อภาพเรื่องเทคนิคอะไรทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วผมว่าเฮ้ย มันดูแล้วสนุกอะดูแล้วมันมากพี่หนุ่ม
คือเท่าที่ทราบมาเนี่ยเห็นบอกว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยแต่ละตัวละครคือนักแสดงแต่ละคนเนี่ยคือเรียกว่าไม่เคยรับบทบาทแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
ถูกไหมฮะคือ
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นคุณแอฟอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเล่นเป็นแบบ ในเรื่องเขาร้ายใช่ไหม
ใช่
เอาว่าชีวิตจริงเขาก็ไม่เคยเห็นแบบเนี้ยในชีวิตจริงเขาอะ
ใช่
ใช่ไหม
พี่แอฟพูดแบบสบถ
อืม
คำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในนี้เห็นมีขอโทษนะคุณผู้ชมนะขออภัยนะผมได้ยินมาชิบหายอย่างนี้ ใช่ไหม
แล้วก็ตุ๊ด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 เซนเซอร์ใช่ไหม
ใช่
จากปากของน้องแอปของคุณแอป
แต่ถ้าใน คือ ใช่ฉากของแอฟเวลาเขาด่ากูตายชิบหายอะไรใช่ไหม
เออ
ใช่พี่
แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงแอฟก็จะชิบหาย
หรือจะไม่พูดชิบหายเลยด้วยซ้ำอาจ
เขาไม่พูดเขาอาจจะไม่
เขาไม่พูด
จะแบบ
พูด
เขาไม่พูดแต่ต้องพูด ชิบหาย
<laughs>
อย่างนี้
ใช
แต่พอ่ในนี้เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ ใช่
เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลย
พี่หนุ่มเคยเห็นพี่แอฟวากไหม
ไม่เคยนะเคย
<laughs> เรื่องนี้มีหมดเลยทุกอารมณ์ที่แบบเป็นความโกรธแล้วก็
เหรอฮะ
คือแต่ว่าคนรอดูแล้วคนอาจจะคิดว่าพี่แอฟจะมาเป็นแบบแรงๆแบบมาแบบ
อะไรอย่างนี้
ด่าสาดหรือเปล่ามันมีชั้นเชิงกว่านั้นค่ะพี่หนุ่
ไม่ใช่ไม่ใช่แ
ใช่ถูกต้อง
ม
ต่ที่น่าเรื่องนี้คือทางแต้วเองกับแอฟเนี่ยต้องปะทะกันทั้งเรื่อง
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันคนละขั้วเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวแต้วเองเป็นไงบ้างเรื่องนี้คือเรื่องของการแสดง
หนักเลยค่ะ คือแต้วต้องเล่นตั้งแต่อายุแบบ10กว่า ซึ่งยากมากค่ะพี่แล้วก็มาจนถึง30อันเนี้ยก็คือความยากหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็เรื่องของความ dark ความอะไรเงี้ยแต้วก็อาจจะเคยเจอมาในละครเรื่องอื่น แต่แต้วว่าเรื่องเนี้ยมันมีความซับซ้อนในตัวละครวิธีคิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งของพี่แอฟคือแบบยากสุดๆเลยอะ
ใช่
คือพอพูดแบบนี้พอจะเดาทางออกแล้วนะ
อืม
คือลักษณะเหมือนแต้วกับแอฟน่าจะมีปัญหากันแต่ว่าคนที่จะมาพยุงเรื่องนี้ไม่ให้มันแบบให้มัน soft ก็คือตัวนาย
น้องนาย
ใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าหนักที่สุดเพราะต้องรับอารมณ์จากคนอื่นเขา
ใช่ ใช่เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะที่ผมบอกว่าตัวของผมเล่นยากเพราะว่าเหมือนในเรื่องมันมี5คนที่เราแคร์เป็นครอบครัวของเราเราต้องรับมือแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ท้าทายมากๆน่าจะเป็นบทที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของผมบทหนึ่งเลยอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะแล้ว ใบเฟิร์นเป็นไงฮะ
ยังไงคะ
ได้ดูไหมเขา
เขารอดูไหมเขารอดูป่ะ
รอดูไหมเขาเราไปปรึกษาเขามาว่าเราต้องเล่นแบบนี้นะเนี่ยคุยไหม
ก็มีนี่นะ
ทำไมลายต้องแดงอย่างนั้นด้วยล่ะ
เสื้อพี่หนุ่มแดงมาสะท้อน
โอ้โหใกล้อยู่นะ
ปรึกษาไหมปรึกษากันไหม
ก็มีพูดคุยมีพูดคุยก็มีพูดคุย
พี่มีเห็นจูบกับแต้วด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วใบเขายังไงอ่ะ
มาเห็นมันเป็นละครพี่เราเป็นนักแสดงก็ทำหน้าที่แบบตามบทละครที่เรารับไง
จริงเหรอ
จริง <laughs> ผมว่ามันจะไม่จริงก็ตรงพี่เนี่ยแหละ
ไม่แต่ว่า
พูดไม่ถูกเลย
คุณ พี่หมวยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วกฎเหล็กของแอน ทองประสมคุณผู้ชมที่ผมจะมาให้ฟังเขามีกฎของเขานะเขาบอกเลยบอกว่าพระเอกนางเอกของเขาอะถ้าเกิดว่าต้องมาเข้าพระเข้านางจริงอะมีกฎว่า
ค่ะ
ต้องรักกันให้ได้จริง
อืม
อ่า
อุ้ยรู้ด้วยเหมื
ๆทุกเรื่องอะอันนี้มีไหม
อนนั่งอยู่ใน กองเลยพี่แอนพูดแบบนี้เลย
เหมือนนั่งอยู่ในใจแอน
ใช่
ใช่เลย
เพราะแอนเขาเป็นโรคจิตเขาเป็นแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้สึกจริงมันไม่มีทางที่จะส่งไปให้คนดูรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำให้คนรู้สึกได้
อ้าวแสดงก็ต้องมีรักกันสิ
อืม
อ้าวนี่ไง
ในฐานะบทเนี่ยพี่ตอนแสดง
เออในซีนเราต้อง
ในบทใช่ไหม
ใช่
สร้างมนต์สะกดให้เรารู้สึกว่าเราเป็น
แต่จริงๆต้องรักกันซะก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมก็คือเหมือนต้องทำให้แอนเห็นก่อนว่าน้องแต้วกับน้องนาย
ให้เขาเชื่อ
ให้เขาใช่
รักกัน
ผ่านมอนิเตอร์ค่ะซึ่งมันก็ basic แต่ว่า
ถ้าพี่แอนไม่เชื่อถ้าพี่แอนไม่เชื่อไม่มีทางผ่านพี่แอนก็จะแบบให้ทำให้แบบที่สุดยังไง
มีเรียกเข้าห้องเย็นไหม
ก็ไปกองก็คือห้อง
มาริโอเขาโดนไหม
อ่า
เย็นละค่ะ
มาริโอน่าจะโดนนะมาริโอโดนเรียกเข้าห้องเย็นนะโดนไหม
อ่า ก็น่าจะมีนะจริงๆคือพี่แอนก็เดินทางบ่อยในช่วงที่เราทำงานนะก็จะมีแบบที่สายตรงโทรมาแต่หลังจากที่เขาได้ดู
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไม่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ก็เหมือนแบบอยากให้ทุกตัวละครออกมาแบบได้สมบทบาทที่สุดเงี้ยพี่แอนก็จะโทรมาตลอด
ใช่
นะครับอ้าวนะฮะก็เสนอคืนนี้ใช่ไหม
ตอน
ค่ะ
ตอนแรก
แรกค่ะ
คืนนี้ตอนแรกนะฮะแค้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เชื่อว่าทั้งสองท่านคงนั่งดูกับหวานใจ
<laughs>
กับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ด้วย
น้องแต้วพยักหน้าเมื่อกี้
คุณแม่เป็นหวานใจ
อ๋อคุณแม่
คุณแม่ครับนัดไว้เรียบร้อยครับ
แม่นะ
สองทุ่มครึ่งครับผม
เอ้ย
20:30นะครับฝากละครหน่อย
นัดใครนะ
นัดแม่ครับ
อ๋อ
ฝากละครหน่อย
ครับผม
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะตอนแรกสำหรับละครเรื่องแค้นนะคะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตัวแต้วเองเล่นมาหลายเรื่องนะแต่ว่าเรื่องนี้ตื่นเต้นมากไม่รู้ทำไมค่ะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับตอนแรกนะคะเพราะจะแสดงความแบบ
อืม
ปมของเหมือนแพรเลยว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เขาต้องแค้นขนาดนี้สำหรับตัวเหมือนแพรฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
นายครับเชิญ
แล้วก็ผมก็ขอฝากละครเรื่องแค้นด้วยครับเป็น ละครดราม่าที่ผมรู้สึกว่ามันมีความ comedy อยู่ในนั้นด้วยมีความน่ารักของตัวละครอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีข้อคิดดีๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจช่วยให้กับทุกตัวละครเลยนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ทีมนี้หรือทีมนี้นะผมรู้สึกว่ามันจะมีชั้นเชิงในการพลิกกันไปกันมาแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมรับรองเลยนะครับว่ามันแน่นอนครับก็ฝากละครเรื่องแค้นด้วยครับทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งครับผม
ครับผมนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
นะค
ครับ
ะ
ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ต้องติดตามนะฮะละครแค้นคือเรื่องนี้เนี่ย คือคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของนักแสดงทุกๆคนที่คุณเคยดูเลยอย่างเช่นนายณภัทรที่คุณคิดว่าอ๋อเขาคงเล่นบทวัยรุ่นหน่อมแนมไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ใช่ละเขาโตขึ้นมีแฟนละเป็นใบเฟิร์น
<laughs> โตขึ้นเพราะมีแฟน
โตขึ้น แล้วก็ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปหมดแล้วการแสดงเขาจะเปลี่ยนไปหมดจากเรื่องนี้
ก็จะเปลี่ยนไปด้วย
เริ่มต้นจากเรื่องนี้เลยการแสดงที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เห็น
ค่ะ
แต้วเองก็เหมือนกันโอ้โหธรรมดาก็มีบู๊บ้าง
อืม
เป็นนาคงนาคีเป็นพญา
อืม
นาคเลื้อยกับพื้น
ค่ะ
วันนี้ไม่ละ
อืม
วันนี้คือต่อปากต่อคำฉะฉานด่านู่นด่านี่นะฮะรวมถึง Aff Taksaorn
ค่ะอยากเห็นมากเลยเขาบอกว่าเวลาที่แต้วกับแอฟเล่นคู่กันนี่ขนลุกเลยอะ
อยากเห็นใช่ไหม ขนลุกเลย
ค่ะ
รับรองได้คุณจะไม่ได้ยินคำว่าขนลุกเลยอะไรอย่างนี้ไม่มี
จากปากของแอฟ
จากปากเขาจะไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
นะฮะติดตามแค้นนะครับคืนนี้นะฮะตอนแรกทางช่อง 3นะครับ
ค่ะ
โอเค
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการข่าวสามสีอย่างที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่เปิดรายการเลยนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจาก2นักแสดงนำจากละครเรื่องแค้นนะคะที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการแบบสดๆก่อนที่จะได้ชมละครกันในคืนนี้
ครับ ครับ
ทักทายกันค่ะสวัสดีค่ะน้องแต้วแล้วก็
สวัสดี
สวัสดี
น้องนายสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหว่าย่อว่าย่อ
สวัสดีค่ะ
จริงๆวันนี้ถ้าเกิดว่าติดตามมาตลอดทั้งวันก็จะเห็นทั้งสองคนนี้คือเดินสายโปรโมทละคร
ครับ ใช่
ใช่รัวๆ
กันมา
ใช่
เลย
ยาวๆเลยแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ถึงแบบเรื่องราวไงคือเห็นโปสเตอร์เห็น
อ่า
teaser คือมันรู้แหละมันต้องมีความแค้นมันต้องมีแบบการใส่กันแบบ
ครับ
ฟาดฟัน
ฟาดฟันกันแบบไม่ยั้งแต่ว่าอยากจะให้เล่าเป็นแบบเรื่องย่อแบบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องของความแค้นนี่มันเกี่ยวเนื่องอะไรยังไงกันบ้าง
หนักนะครับ อ่า ครับ
คือความแค้นเนี่ยมันจะเกิดไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีความรักความผูกพันกันมาก่อน
อ่า
มันก็เป็นเรื่องราวของความให้ใจความเชื่อใจของคนที่เราเชื่อว่าเขารักเราเหมือนคนในครอบครัวแต่ว่าเขากลับ
อืม
ทำลายความเชื่อนั้นหรือแม้แต่แบบแทบจะเอาทุกอย่างไปจากเราแม้แต่แบบแทบจะเป็นชีวิตของเราเองที่เราก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วจะบอกแต่เหตุผลเนี่ยมันยังบอกไม่ได้
ใช่ใช่
ใช
มันต้องไป่รอเฉลยรอชมในเรื่อง
ใช่ รอชมเนาะ ว่ายังไงว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ใช่
ถามถึง character กันก่อน
อ่ะ character ครับ
น้องนายในเรื่องรับบท
ครับ ของผมเป็นตัวละครชื่อว่าพิธานครับ
อืม
ก็จริงๆก็คือครอบครัวกับพี่แอฟทักษอรเนี่ยแหละผมว่าพี่เขาแต่งงานกับพี่ชายของผมนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็น เหมือนแพร
ครับ
ก็คือจริงๆ วันนี้เดี๋ยวก็จะได้เห็นพี่ชายของผมนะเป็นพี่พุทธนะครับแล้วก็
อ่า
อ๋อ
เราได้ คือจริงๆเหมือนแพรเนี่ยเราก็ติดตามมาตลอดแหละเราเป็นเหมือนผู้ดูแลเนาะแล้วจริงๆ
อืม
เออ
เราก็จะเป็นคนที่ห่วงใยทุกคน
ครับ
ไม่อยากให้เรื่องอะไรเกิดขึ้นไม่ดีกับทุกคนในครอบครัวของเราก็มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีหน้าที่ที่แบบทำหน้าที่ผู้จัดการมรดกอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ย
อืม อ๋
โอ้โห
ใช่แล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนคอยเบรกทุกคนไว้แบบ
อ อืม
อ่า
ใจเย็นทุกคนเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้เขาแบบเข้าถูกที่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับผม
อ่าอ่า
แล้วอย่างแต้วล่ะในเรื่องนี้รับบทยังไงบ้างคะ
ในเรื่องรับบทเป็นเด็กจิ๋วอายุ10กว่าเลยค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่เล็กเลยอืม
แล้ว ใช่ค่ะยากมากตอนนั้นที่ต้องทำให้ทุกคนเชื่อแล้วก็
<laughs>
เป็นคนที่ เชื่อว่าโลกมันสวยงามแล้วก็ทุกอย่างมันดูจะเป็น
อ่า
อื
สิ่งที่แบบ
ครับ
ม
เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรอย่าง
อ่
อ่า
เงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่เล่าแหละก็คือพี่
า
เดี๋ยวมันจะมีแบบ
แอฟก็ ใช
ใช่
จุดพลิก
่ใช่มาทำให้ความเชื่อนั้นมันพังไปหมดเลย
ใช่
อืม
แล้วเราก็ต่อสู้เราเชื่อว่าเราจะต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่เราควรจะเป็นของเรากลับคืนมาแต่จริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังกว่านั้น
อืม มากกว่านั้นอีก
มากกว่านั้นใช่ค่ะ
อ่า
อย่างที่เห็นนะฮะเป็นการฟาดกันระหว่างสาวๆเนาะคือสองสาวฟาดกันแล้วคุณครับคุณนายครับคุณเป็นคนในครอบครัวรู้สึกยังไงครับเห็นเขาใส่กันยับแบบนั้นรู้สึกยังไงแบบเป็น
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจใช่ไหม
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจที่ตอนแสดงหรือว่าในละคร
ฮะ เออ
ในละคร
คะ อ๋
ไม่
ตอนอ่านบทนี่แบบ
อ
คือจริงๆบทเรื่องนี้มันจะมีความแบบเชือดเฉือนกันอย่างมีชั้นเชิงของทุกคนเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
พระเอกก็จะรู้สึกว่าตามทันบ้างแล้วก็มีเฮ้ยรู้สึกว่าอยู่ห่างไกลตามไม่ทันบ้างมี
อ่า
อ๋อ
การที่เขาแบบเหมือนแผนซ้อนแผน
โอ้โห
คือมันน่าติดตามมากเลยแล้วก็วิธีการที่แบบพี่แอนเขาวางพอเรื่องวางการถ่ายทำอะไรมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดสักตอน
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
คือแอบได้ยินมาว่าคือจริงๆไม่ต้องแอบหรอกคือเราเห็น teaser แล้วแหละ
เออ ใช่ครับ
ว่ามันเป็นการพลิก character ครั้งสำคัญของพี่แอฟ
อืม
ใช่เลย
อย่างแต้วเองอ่ะคือเห็นพี่แอฟมาตั้งนานแล้วคือจะรู้ว่าพี่แอฟเนี่ยเป็นคน
ทุกคนก็
ทุกคนจะรู้ว่า
ใช่โอ้
เห็นว่าเขาแบบ
พี่แอฟเนี่ยแบบเราจะเล่นละครเป็นยังไง
เรียบร้ อย
อ่
เรียบร้อยแต่ว่าเรื่อง
ค่ะ
า
นี้พลิกบทบาทเป็นยังไงคะเซอร์ไพรส์
พลิกเลย
แต้วตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกเลย
ทุกคนไหม
อ่าฮะ
เพราะว่า
เออ
จำได้ว่าซีนแรกที่เจอกับพี่แอฟอะพี่แอนเอามาชนกันแบบฟาดกันแบบ
ก็คือเป็นซีนหนักเลย
โอ้ย
โอ้โหหนักหนักเลยค่ะแล้วเราก็เป็นแบบเดินเข้ามาแล้วก็จะมาท่าไหนเขาก็เลยเอ๊ะเราจะมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออเออ
ใช่ตื่นเต้นค่ะ
เนาะน่าก็
อืมต้องบอกว่าใครที่อยากจะเห็น พี่ Aff Taksaorn เปลี่ยนบทบาทพลิก
ใช่
character ต้องรอดูเรื่องนี้อ่ะคือใครบอกว่าไม่เคยเห็นพี่แอฟกรี๊ดเนี่ยต้องดูเรื่องนี้นะ
ใช่
แค่ teaser อย่างที่บอกคุยกันเมื่อสักครู่นี้
อ่า
ภาพที่แบบเอามือบีบคอข้างหลังโอ้โหนี่แบบน่ายิ้มนะสุด
อืม
ใช่ใช่
จริงแล้วเรื่องนี้นะฮะสาวๆเขาไม่ได้แค่แค้นเดียวนะฮะ แรงแค้นเนี่ยส่งมาถึงแผ่ถึงตัวละครอื่นด้วยใช่ไหมครับน้องนาย
ใช่
อ่า
ก็ได้มีแรงแค้นเหมือนกันมาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าอย่างตัวผมอะมันก็
อืม
ครับ
เริ่มมาจากพื้นฐานความรักความหวังดี แต่ว่าพอแบบโดนทรยศหรือว่าโดนหักหลังหรือว่าโดนอะไรที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราให้ความไว้ใจไปหมดทำไมมันก็จะมีอะไรที่มันเข้ามาเปลี่ยนคือเรื่องนี้เหมือนนั่ง
เออ
roller coaster
พี่นึกออก
เออ
ทุกตัวละครทุกเรื่องราวเลยนะเหมือนนั่ง
อืม
roller coaster มันจะมีความแบบ วันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้เป็นเฮ้ยมีอันนี้เข้ามาใหม่มันทำให้พลิกอยู่เรื่อยๆอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยซึ่งสนุกมากเรื่องนึงก็รู้สึกสนุกอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีความเป็นมนุษย์เนาะมนุษย์เราจริง
ใช่
ใช่
ก็เป็นแบบนี้มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นขึ้นลงลง
อืม อืม
ใช่บางทีเราชนะบางทีเรากลายเป็นคน
ใช่
แพ้
แพ้แล้วเราจะกลับมายังไงให้กลายเป็นคนชนะ
ทันทีเลย
ชนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือต้องดูไปคิดตามไปอย่างที่บอกว่ามันพลาดไม่ได้สักตอนเดียว
ครับ
ไม่
ครับ
คือเราจะเห็นใน
ได้
teaser ว่าจะเห็นแค่น้องแต้วกับพี่แอฟเนี่ยฟาดฟันกันซะส่วนใหญ่หรือว่าจะไม่ค่อยเห็นแต้วฟาดกับคนอื่นแต่ว่าในเรื่องได้ข่าวว่ามีไปฟาดฟันกับคนอื่นด้วย
ครับ เออ
ค่ะฟาดฟันกับทุกคนค่ะคือเป้าหมายเราชัดเจนค่ะ
ฟาดได้ฟาด
เออ
แล้วเราก็เหมือนพยายามจะดึงทุกคนเข้ามาเป็นหมากที่เราจะเอาชนะผู้หญิงคน
อืม
เออ
นี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไปฟาดเขาเพื่อจะ แย่งน้องนายกลับมาอย่างนี้หรอ
ไม่ค่ะไม่
ไม่
ไม่หรอเออ
ค่ะไม่ค่ะอันนี้เขาเหมือนเป็นคนที่จะมาช่วย
อ
ช่วยใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งเขาก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งของเรา
ื ม เอ้ย
โอ้โห ผมชอบคำว่าหมากมากเลยโอ้
เออหมากก็มีหยิกด้วยนะเออ
มีหญิงด้วยมีหญิงด้วย
อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นหมากแบบไหน
หมากแบบไหน
แต่ว่า
หมากเกมนี้จะเป็นยังไง
เออ
เราไม่ได้มีแค่หมากเขาเป็นหมากเรามีหมากหลายตัว
เอ
โอ
ด้วย
้
อสวยเลือกได้เออ
ยโอ้ยแล้ว อยากถามถึงเบื้องหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าเรื่องนี้พี่แอนเป็นผู้จัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ร่วมงานกับพี่แอนเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ดีค่ะได้ประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราก็ทำงานละครมาเยอะแต่พอมาทำงานกับพี่แอนแล้วพี่แอนเขาเหมือนแบบทำให้ปลุก
ครับ
passion ในตัวเราที่เราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ดีและทำเรื่องหน้าๆให้แบบเราเองก็เซอร์ไพรส์ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต้วเป็นครั้งแรกปะคะที่ได้ร่วมงาน
ใช่ค่ะครั้งแรก
เราเรื่องนี้นักแสดงเยอะแยะมากมายร่วมงานกับคนอื่นเป็นไงบ้างครับในเรื่องนี้
ทุกคนเป็นแทบจะเป็นการทำงานเรื่องแรกที่ได้มาเจอกันหมดเลยค่ะทั้งนายใช่ค่ะแล้ว
คนใช่ของผมเป็นเรื่องแรก
ทั้งพุทธด้วยเนาะ
ก็พี่แอฟพี่พุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ใหม่มันใหม่มันใหม่หมดเลยอะค่ะมันน่าตื่นเต้นสำหรับแต้วค่ะ
นอกจากสี่ตัวละครหลักในเรื่องเขายังมีอีกเยอะ
เป็น มีเยอะแยะมากมาย
มีเยอะใช่
ใช
เลยที่
่
ใช่
แบบ
ค่ะ
ใช่
เห็นแล้วมันต้องดูอ่ะมันไม่ได้ตั้งแต่ถ่ายโปสเตอร์แล้ว
ไม่ได้เนอะ เออ
<laughs> อยากรู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไง
ฟาดกันปัวแน่นอนเรื่องนี้
จริงนะคะ ก่อนที่จะได้รับชมละครกันในคืนนี้ ถามความรู้สึกกันก่อนแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คือเราถ่ายมากี่เดือนเอ่ยสำหรับละครเรื่องนี้
8-9 เดือนน่าจะ
8-9
8-9
ประมาณ
เดือน
เดือน
8-9 เดือนใช่
ครับ
วันนี้ก็จะได้ชมละครกันแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหม
ใช่
ถามนายก่อน
ถ้าถามผมตื่นเต้นมากคือจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่ได้บทอ่านแล้วก็มาเจอมันจะมีความตื่นเต้นตลอดแต่วันนี้เหมือนสิ่งที่เราแบบทุกคนเหมือนฝ่าฟันกันมาแล้วก็
สุดยอด ครับ
เหมือนตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ครับมันกำลังจะถูกเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
เออ
อืม
ก็รอดูครับพวกเราก็เนี่ยรอดูพร้อมทุกคนเลยเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ่า
แต้วล่ะ
ตื่นเต้นมากตอนนี้ใจเต้นแบบพอ heart rate นี่คือประมาณ150-60 ได้
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับมาก่อนกลับมาก่อน
นี่คือเสร็จแล้วนี่กลับบ้านเลยนะ
กลับมาก่อน
กลับบ้านไปแบบเตรียมตัว
ใช่อาบน้ำปะแป้ง
เตรียมขนมขบเคี้ยวให้พร้อมเลย
ใช่ก็ไม่อยากจะแบบพูดเยอะอะไรแต่ว่าคือมันลุ้นจริงๆค่ะโดยเฉพาะตอนแรกแบบไม่อยากให้พลาดเลยแบบว่า
เนาะ
เปิดไว้หน่อยแล้วก็เจอกันไม่ได้เจอกันกับแฟนๆละครหลายปีแล้วอะสำหรับแต้ว่
ใช
ใช่
เนาะอะไรเงี้ย
ใช่ใช
ใช่
่
ก็ยังไงฝากติดตามผลงานนี้จากพวกเราด้วยค่ะ
อ้าวเราได้ไปติดตามในโซเชียลกันบ้างหรือเปล่าตอนนี้ว่ามีคนเริ่มพูดถึงละครแค้นกันว่ายังไงบ้าง
ใช่ อ่า
เขาก็รอดูการพลิกบทบาทจากพี่แอฟแล้วก็ความน่าสนใจว่าเอ้ยมันน่าจะได้อะไรใหม่ๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประมาณนั้นที่เห็น
ใช่
โอ้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดแฮชแท็กล่ะถ้าเกิดว่าวันนี้คนจะดูต้องแฮชแท็กอะไรยังไงบ้างคะ
โห แฮชแท็กอะไรครับ
#แค้น EP 1ครับผมแล้วก็
ใช่
ครับ
มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับสำหรับแฟนๆชาวต่างชาติก็มี
ค่ะ อ่า
#Nobody's happy if I'm not
อ่า
เข้าไปดู IG ของพวกเราก็ได้ครับเราก็จะมีเขียนไว้เราลงรูปตลอดเพราะว่าวันนี้เราก็จะนี่แหละตื่นเต้นมากก็จะมีลงรูปอะไรให้
อ่ะ ใช่ไหมไปส่งเลย ครับ แล้ว
ใช
ทุกคนได้ดู
ถาม่นิดนึงมีฉากหลุดๆบ้างไหมที่แบบพลาดตอนบู๊ตอนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมฮะ
อ๋อมี
แน่นอนค่ะอันนี้มันแทบจะเป็นละครบูอีกเรื่อง
วันนี้
ใช่ป่ะต้องใช้คำ
อะค่ะ
นี่ไม่ใช่ดราม่าหรอไม่ใช่ด
ว่าบู๊เลยอ่ะ ต้อง
มัน
ราม่า
บู๊
เหมือนจะดราม่าแต่เอ๊ะมันไปทางบูเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
บู๊นะฮะแล้วอยากรู้ว่าคนที่โดนจิกหลังคอนั้นเป็นรอยเล็บไหมเลย
ค่ะ
เห็นแบบนี้มากเลย
มีค่ะมีเป็นเรื่อง
มี
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเอา
ปกติเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่มีได้แผลแล้วนี่
ให้ มีใช่ไหมฮะ
มีแผลอะไรบ้างดีกว่า
มีเข้าโรงพยาบาลด้วย
มีแผล
โอ้โห
ยังไงเนี่ย
มีแผลหลังแหวนพี่แอฟอะไร
โอ้ย
เออใช่
อย่างเงี้ยอย่าไปขยี้มากเดี๋ยวพี่แอฟเขายังรู้สึกผิดอยู่เลยมั้งตอนนี้เขานั่งร้องไห้
โอ้ยอ๋ออ๋อโอเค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 
แต่ว่ามีเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่แต้ว
อยู่หรือเปล่า
ทำ
ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลแต่ว่า
ใช่ใช่
ใช่ทำงานหนัก
ต้องแบบ ถอดสายน้ำเกลือมาถ่ายต่อเลย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
สุดยอดมากๆเอาละครับให้ทั้งคู่ฝากละครสักทีนึงครับคืนนี้ได้ดูแล้ว
คืนนี้ได้ดูกันแน่นอน
ครับ
แต่ก่อน
สำหรับละครแค้น
ฝากด้วยนะคะมันตื่นเต้นมากเลยอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับตอนแรกมันเป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นจากฝั่งเหมือนแพรแล้วก็หวังว่าจะเรียกคะแนนความสงสารให้คนเทใจมาหาเหมือนแพรเยอะๆนะคะแล้วก็
เออ ครับ เออ
ดูแล้วก็อย่าลืมแบบ ติชมอะไรกันได้แล้วก็ติด
อืม ใช่
#แค้น EP 1ด้วยละกันค่ะ
ครับของน้องนายครับ
ครับผม ครับยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกตัวละครเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพี่แอน ทองประสมนะครับในละครเรื่องแค้นเพราะว่า ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้มันมันมากคือด้วยเรื่องราวด้วยพล็อตด้วยภาพด้วยอารมณ์ทุกอย่างเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับยังไงก็
ค่ะ
ครับ
ฝากละครแค้นทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งไว้ด้วยนะครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พูดคุยมาร่วม spoil ถึงแม้อยากจะ spoil แค่ไหนแต่ว่ามัน
เนาะ
spoil ไม่ได้จริงๆให้ได้
เออ
ใช่
ติดตามกันนะคะคืนนี้ตอนแรก
ครับ
สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ห้ามพลาดเด็ดขาดกับแค้นคืนนี้เลยนะคะแล้วก็ไปดูกันแล้วอย่าลืมแฮชแท็กมาร่วมพูดคุยกับนักแสดงกันได้นะคะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้เลย
ถูกต้องครับ
แต่รับรองว่าถูกใจคุณแน่นอนค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวไอทีกับคุณศรีชปวีกันต่อค่ะ
ตา ของใครตัวฉัน ไม่ได้สำคัญ สักเท่าไหร แค่มีเธอสักคนในจักรวาลที่กว้างใหญ่